สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มริมโขงนะครับ โอ้โห แต่วันนี้เริ่มขึ้นช้าแล้วครับ เมื่อวานนี้ขึ้นเร็วมาก ไปครับ ยามลอบกัน ลอบเราก็ตอนนี้ ไม่เจอ5หลังนะ6หลังไม่ใช่5หลัง6หลัง6หลังที่อยู่ใต้น้ำครับ ไปครับยามลอบแต่ว่าเราจะขี่มอเตอร์ไซค์ยามก่อน เพราะมันอยู่ชิดฝั่งครับ พวกแถวใกล้ๆเราค่อยเอาเรือลงไป ไกลๆเราขี่มอเตอร์ไซค์ไปดูก่อนโอเคครับไปลุ้นกันครับ ครับ สองหลังนะครับ ที่เราต้องขี่มอเตอร์ไซค์มา ไปลุ้นกัน จึ๊บจึ๊บ มาลุ้นกันครับ เฮ้ย มีไหม โอ้ยปลาขาวน้อย โอเคครับ สวยงาม มาหนึ่งหลัง หลังสุดท้ายของตรงนี้ ถ้าขี่เรือมามันก็ ไกลครับแค่สองหลังเองเพราะว่าเราไม่ได้ย้ายขึ้นไป ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ดีกว่า ว้ายไม่มีครับ แปลกจัง โอเคครับ ลุ้นกัน <coughs> ยามรอบกัน ลุ้นกัน หลังแรก จันไม่ลั่นนะครับ เป็นยังไง ปลานิลน้อยครับ โอเคครับไว้นี่ก่อน เข้าไปไม่ได้นะครับ มีไหมโอ้ปลานิลครับ สวยงามเลย ไซส์กำลังสวย โอเคครับ ต่อครับ มีไหม โอ้ปลาน้อยครับ อ่ะไว้นี่ก่อน ไม้อะไรนะ โอ้ยขี้เหอะ โอ้ยปลาบูปลาบูปลาบู เอาก่อน โอ้ยไม่ขึ้น โอ้ปลาคังครับ ไอ้คังโน้ย ติดอะไรวะเนี่ย เราก็ไม่ได้มัดโอเคครับหลังนี้ มีหางแดงมาหา ปลาอะไรโอ้ อย่างนี้ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยโอเคครับ สวยงามเลย โอ้ จุ๊บ ตัวนี้ ปั๊บป่า โอเคครับ กันต่อครับปากห้วย ปื้อ เกาะอะไรอ่ะ ทั่วเขาวัน เครือเยอะเอ๊ะ ปลาล่ะ ว้าย บ่มีครับ โอเคใส่ไว้ เหมือนเดิม เนาะ โอ้ดีดีดีปลานิลครับ โอเคเลย สุดท้ายครับ โอ้ แล้วเรือจะออกไงวะเนี่ย เข้ามาเข้ามาไม่ดูเลย <coughs> มีตัวไหม โอ้โหโอ้โห โอเคครับปาก เจ็บเลย ผลงานกันครับ นี่ครับผลงานวันนี้ ปื๊ด โอ้โห รวมพี่คังนะ มีพี่คังหนึ่งตัว ไปไหนล่ะโชว์ตัวหน่อย หาย เอา โอ้อยู่นี่อยู่นี่ตก นะครับ ผลงานวันนี้ โอเคครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีไปแล้วครับ บ๊ายบายขอบคุณครับ หน้าเด็ดทุกลูกเลย ไป กลับบ้าน